เปิดคลิปมาแดดกำลังสิแก่พี่น้องยายก็เลยสิมา พามาเบิ่งอันแตงไทยพี่น้อง ซุมนี้ปลูกรุ่นนี่ ฟักทองพร้อม จักเพิ่นสิจับบ่จับดอกบ่มีเวลามา ผสมเกสรให้เพิ่นพี่น้อง ยายสิพามาเบิ่ง แตงไทยของยายจ้า ไปซ่าๆ หน่วยเพิ่นสิบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องพันธุ์นี่ เริ่มสิสุกไป บ่ทันได้นั่นดอก นี่พี่น้องนะ เหลียงอุยหุยแล้วพี่น้องจ้า เพิ่นก็สิ จงไว้พอประมาณนี้ล่ะ จงไว้ส่ำนี้ เพราะนอกนั้นยายก็เก็บ ลูกอ่อนเพิ่นไปกินพี่น้อง เก็บลูกอ่อนไปกิน หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ หลายอยู่จ้า แดดกำลังเริ่มส่องตาแล้วพี่น้อง หลายอยู่หลายอยู่ นี่ลูกจังสิก็สิเก็บออกไปกินได้พี่น้องนี่ หลายอยู่แต่ว่าหน่วยเก็บบ่ทันมันก็สิเอ็น ปล่อยเพิ่นโลด นี่ ถ่ายซ่าๆจ้า อุ้ยงามอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ งามอยู่จ้า ถ่ายให้เบิ่งซ่าๆพี่น้องได้กินได้เฮ็ดหวานอยู่เด้นี่เห็นบ่ นี่ หาลังหลุมเพิ่นก็สิปลูกรุ่น ปลูกรุ่นเพิ่นก็ บ่ทันได้ติดหน่วยปานใด คือเฮาปลูกแบบ กะประมาณในบ่ได้เม็ดของเพิ่นน่ะ นี่งาม มื้อเช้ายายมาฉีดฮอร์โมนอยู่ เอ้าล้นขวดแล้วตัวนี้ได้แล้วนี่โอ้ยแม่หยังมาจ่อนี่ โอ้ นี่ล่ะมันเผลอบ่ได้พี่น้อง กาแน่หนูแน่เออ สุกไปแล้วหนึ่งลูกจ้ะ เดี๋ยวขึ้นทางหลังกันหน่วย โคโลเคเล่อยู่เด้พี่น้องเด้ ทางกำพุนอีกเด้ หลุมใดเพิ่นปลูกรุ่นเพิ่นก็สิบ่ทันได้ติดหน่วย เริ่มติดนี่พี่น้อง ข้ามไปเลย อึบ เด้ คูนลูนคีลีนอยู่นี่เด้พี่น้องจ๋า ต้องมาจอบเบิ่ง ต้องมาแอบดู ลูกไหนเพิ่นสุกเพิ่นสิหล่นขวน โอ้ย หลายอยู่แล้วพี่น้องจ๋า ลูกคูนลูนเคนเลนอยู่นี่เด้ ใส่เบิ่งซ่าๆ พี่น้องจ๋า หน่วยใหญ่อยู่เด้ หน่วยสวยอยู่เด้อจ้า แม่นเบิดเด้อจ้าเด้อ พุ้น ทางพุ้น หลายอยู่จ้า เอ้ย พุ้นน่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปทางพุ้น หลายอยู่ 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 ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งจ้า